จิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนรักคุณแบบไม่มีข้อแม้ คุณต้องเข้าใจว่าความรักมันคือความอยาก คนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อให้คุณตอบสนองความอยากให้แก่เขา คนคนหนึ่งเดินออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ เราผู้ซึ่งอยากให้เขากลับมา เพราะเรารู้สึกว่าเขาสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเราได้ เราอยากให้ใครเดินออกไปจากชีวิต หรือเราอยากเดินออกจากชีวิตของใคร เพราะเรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเราได้ ใช่หรือไม่ครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความรักจะเท่ากับความอยาก อยากมี อยากเป็น อยากได้ อยากพบ อยากเจอ อยากหอม อยากกอด อยากให้เพื่อนอิจฉา อยากอวด อยากประดับบารมี อยากข่มศัตรู อยากให้พี่ๆน้องๆอิจฉาอะไรต่างๆพวกนี้อยากอวดพี่ๆน้องๆ มันเต็มไปด้วยความอยาก คนคนหนึ่งบอกว่าหมดรัก แสดงว่ามันบอกเป็นความหมายในในว่ามันไม่อยาก ความรักมีสาม stage stage ที่หนึ่งตรงนี้ครับ คือยังไม่อินครับ stage ที่สองกันเลยครับ คือช่วงที่กำลังอินครับ stage ที่สามครับ คือมันดิ่งลงและไม่อินครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าอะไรครับ เป็นเหตุผลว่าเขาขอลดสถานะขอเลิกหรือว่าอยากอยู่คนเดียวนะครับ เกิดอินดี้ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณอยากทำให้คนรักคุณมากขึ้น คุณต้องทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาสู่สภาวะของการอินใหม่อีกครั้งครับ ไม่ใช่การไล่ตามนะ การไล่ตามนี่คือเหนื่อยเปล่า เพราะงั้นเนี่ยความรักจะเท่ากับการสนองความอยาก คนเราอยากมีคุณเอาไว้อวด ตามมาด้วยข้อที่สองครับ คนเราอยากมีคู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเลิกโฟกัสตัวเอง พอคุณเริ่มไม่รักตัวเอง คนอื่นมันก็ไม่รักคุณครับ เพราะเนี่ยขอให้พึงตระหนักไว้ว่า ถ้าคนคนหนึ่งขอลดสถานะจากคุณ เป็นเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ และเขาไม่รู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่น่าเย้ายวนใจสำหรับเขา มันเลยเป็นที่มาของการที่ เขาเริ่มไม่ค่อยมาหาคุณนะครับ เรื่องบนเตียงเริ่มห่าง เริ่มไม่ค่อยมีอะไรกันนะครับ เริ่มที่จะมีอาการหงุดหงิดกันตลอดเวลา เรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครูคมเคยอธิบายอย่างละเอียดนะ เข้มข้นเลยเรื่องนี้ มันอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ จิตวิทยาในการใช้สิ่งที่เรียกว่า touching ครับ touching กันเลยครับ คือการทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างครับหนึ่งครับ คือทำให้เขาชอบครับสองครับ คือทำให้เขาเชื่อครับสามครับ คือทำให้เกิดความเชื่องครับ พอสมองเกิดเอฟเฟกต์สามอย่างเนี้ย คนมันรู้เลยรู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ความรักไม่ต่างกับยาเสพติด อันนี้เว็บไซต์ world up course dot com เขาตีพิมพ์ออกมาเลยนะ ความรักไม่ต่างกับการเสพติด คนหมดรักคุณเพราะคุณไม่เคยทำให้เขาเสพติด คนคลั่งรักคุณเพราะคุณทำให้เขาเสพติด มีคอร์สหนึ่งที่สอนในสั่งรักและสองครับ อยู่ในคอร์สปลุกเซ็กครับ คอร์สนี้จะเป็นวิธีการทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่าเย้ายวนมากขึ้น มันเป็น จิตวิทยาแบบหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกหิวในตัวของคุณ ส่วนจะสนองหรือไม่สนองนั่นเป็นสิ่งของคุณ แต่หน้าที่ของคุณคือทำให้คนหิวคุณและนะครับมันจะมีประโยคครับสามสิบเจ็ดประโยคสร้าง trust ครับในการทำให้คนเนี่ยผูกพันกับคุณมากขึ้นครับให้พิมพ์ว่าครูคมแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยวบอทจะส่ง ทั้งสามสิบเจ็ดประโยคนี้ให้กับคุณไปนอนอ่านทั้งคืนเลยครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ